เอาละค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel ในวันนี้แอดมินจะมานำเสนอเกมแนว MMORPG นะคะ ที่มาใหม่ล่าสุดในเดือนเมษายน บอกเลยว่าแต่ละเกมภาพสวยสไตล์อนิเมะและก็น่าเล่นกันสุดๆเลยค่ะ ที่สายนี้ไม่ควรที่จะพลาดกันเลย เอาละค่ะก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันนั้น ก็ฝากเพื่อนนะคะเป็นกำลังใจ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และตอนนี้ช่องของเราก็เดินทางมาถึง 40,000 subscribe กันแล้ว ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปแอดมินจนจบแล้วก็กดติดตามกันนะ ยังไงก็อยู่กันไปให้ถึงแสน sub กันเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาในตัวเกมกันเลยดีกว่า let's go สำหรับตัวเกมที่ 1 ก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะมีชื่อว่า Origin Onset เกมนี้เป็นเกมมือถือที่จะพาเพื่อนๆเข้าสู่โลก MMORPG ไซไฟสุดล้ำที่มาพร้อมด้วยตัว gameplay สุดมัน กับระบบอำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นของรางวัลล็อกอิน 7 วัน ให้เราได้รับไอเทมสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะ สัตว์เลี้ยงหรือว่าเครื่องประดับผม ในส่วนของตัวโหมดการเล่นนะคะ ก็มีโหมด PVE สุดอลังการ มีแผนที่มากกว่า 50 แบบ บอสมากกว่า 100 ตัว แล้วก็ dungeon มากกว่า 150 แห่ง ให้เราได้ตะลุยพร้อมกับระบบสัตว์เลี้ยง ที่สามารถฝึกฝนแล้วก็พัฒนาได้มากกว่า 50 ชนิด ก็คือใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดตัวเกมนี้ไปเล่นตอนนี้นะคะ ถือว่าพลาดมากๆ ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ อันดับ 2 Ragnarok V Returns เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG ภาคใหม่จาก Ragnarok Online นะคะ ที่เราจะได้ออกผจญภัยไปในโลกมิดการ์ดซึ่งมาพร้อมด้วยจุดเด่นสุดว้าวที่ไม่เหมือนภาคอื่น โดยจุดเด่นของเกมนะคะก็คืองานภาพกราฟิก 3 มิติสุดแสนน่ารักบอส MVP สุดโหดที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ไม่ซ้ำใครสไตล์ gameplay นะคะก็จะเหมือนกับเกม Ragnarok แนว MMORPG ทั่วไป คือเราต้องทำ quest ล่า monster เพื่อเก็บเลเวลแล้วก็เปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆ เพื่ออัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งมากพอ ที่จะท้าตะลุย dungeon สุดโหดนะคะ เอาเป็นว่าใครที่เป็นแฟนเกม Ragnarok Online มาก็สามารถมาเล่นภาคใหม่ตัวเกมนี้ได้เลย บอกเลยว่าสนุกสุดๆค่ะ ต่อกันที่เกมที่ 3 กันเลยนะคะ ชื่อว่า Lena ตัวเกมนี้เป็นเกมมือถือ MMORPG ที่เราจะได้เผชิญกับภัยคุกคามจากวิญญาณชั่วร้ายและก็ปีศาจเดินทางข้ามทวีป เพื่อค้นหาวิธีการต่อสู้กับภัยคุกคามนี้ ซึ่งเรานะคะจะได้ผจญภัยและก็สำรวจซากปรักหักพังในดินแดนของเทพเจ้าและก็ปีศาจเข้าร่วมสงครามระหว่างเทพเจ้า เกมนี้ก็มาพร้อมกับสัตว์ขี่และก็ปีกแฟชั่นสุดเจ๋งให้เราได้ปรับแต่ง ระบบการต่อสู้ที่หลากหลาย แล้วก็ทักษะมากมาย นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆยังสามารถซื้อ และก็ขายไอเทมกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยค่ะ หากสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ อันดับที่ 4 กับเกม Dragonfist Ascendant ตัวเกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG แล้วก็ผสมผสานวิธีการเล่นแบบ Action RPG นะคะท่วงท่าการโจมตีเวอร์จะจัดเลย ตัวเกมนะคะก็จะให้เราได้ลงไปวาดลวดลาย skill combo ต่างๆกำจัดศัตรูที่มาเป็น wave ๆส่วนลูกเล่นอื่นๆนะคะ ก็จะมีพวกโหมด Arena อัปเกรด skill ตัวละคร เนื้อเรื่อง แล้วก็อื่นอีกเพียบ ในส่วนของตัวละครนะคะ บอกเลยว่ามีให้เลือกเล่นเยอะมากๆนะ แล้วแต่ละตัวละครก็จะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ กราฟิกก็ยังมาในสไตล์อนิเมะนะคะ ที่บอกเลยว่าเรื่องราวน่าติดตามมากๆ พี่ผู้คนไหนที่สนใจดูตัวอย่างเกมแล้วนะคะ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ อันดับ 5 ARES หรือว่า Rise of Guardians นะคะ เป็นเกมแนว MMORPG ที่มาในธีมไซไฟสุดล้ำ ซึ่งในตอนเริ่มต้นนะคะ ตัวเกมก็จะมีคลาสให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานทั้งหมด 4 คลาส ไม่ว่าจะเป็น Warlord นะคะ Hunter Engineer แล้วก็ Warlock ในการต่อสู้นะคะเพื่อนๆสามารถสลับชุดเกราะอาวุธ เปลี่ยนขึ้นมาใช้งานได้ตลอดเวลา โดยจะมีท่าไม้ตายสุดทรงพลังเมื่อเกจเต็ม ซึ่งก็จะมีเกจที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละชุด และความสนุกนะคะคงจะอยู่กันที่บริหารท่า และก็ cooldown ต่างๆ เพื่อทำ DMG ให้ได้แบบต่อเนื่อง ใครอยากอัปเดตเกมใหม่ๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถลองดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นกันดูได้ค่ะ
I got a mind that's clever. The beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me.
อันดับที่ 6 World of Miracle เป็นเกม MMORPG นะคะที่กลับมาพังงาดเปิดฉากมหากาพย์บทใหม่ภายในเกมก็จะให้เราได้ปลดปล่อย combo สุดอลังการอย่างอิสระ โดยระบบต่อสู้ฟรีสไตล์ที่ไหลลื่น ต้องอาศัยไหวพริบปฏิภาณและก็การควบคุมที่เฉียบคม เข้าพิสูจน์ฝีมือในโหมด PVE และก็ PVP สุดหลากหลาย ตั้งแต่การดวลเดี่ยววัดฝีมือ การ tag team สุดเร้าใจไปจนถึงสงครามกิลด์อันยิ่งใหญ่ และก็ที่เหนือกว่านั้นนะคะ ก็คือระบบ PK ไร้ขีดจำกัดท้าชนได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าสนใจนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะ เกมอันดับที่ 7 World Eternal Online เป็นเกมมือถือ MMO นะคะ ลูกผสมที่ก็จะผสมผสานทั้งรูปแบบการเล่น MMO RPG และก็ MOBA นะคะ มีภาพที่สวยคลาสสิกตา โดยเราจะได้บังคับตัวละครเดินตีมอนนะคะ สะสมทองและก็ไอเทมต่างๆ จนจบด่าน ถึงจะเห็นว่ามีโหมดใหญ่ถึง 3 โหมดให้เราได้เลือกเล่น ก็คือ Extraction Team Extraction แล้วก็ Arena ซึ่ง gameplay หลักๆนะคะ ก็คือการฆ่ามอน หาของเอาตัวรอด หาทางออกที่ปลอดภัยไปให้ได้ ถึงแม้ว่าเริ่มต้นเกมมาตัวเกมจะไม่สอนอะไรสักอย่างให้เรานะคะ แต่บอกเลยว่าเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้อย่างง่ายดายนะ แล้วก็ฝึกฝนทักษะกันได้เลยค่ะ ใครสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ อันดับที่ 8 Ether Spy เกมนี้เป็นเกม MMORPG Indie 3 มิติแบบเก่านะคะ ที่ตัวเกมก็ไม่มีระบบการเล่นอัตโนมัติ หรือว่า Pay to Win นะ เกมก็จะให้ความรู้สึกนะคะเหมือนเป็นการผสมผสานระหว่าง Adventure Quest 3D และก็ RuneScape กันเลย เริ่มต้นมาก็จะให้เราได้สร้างตัวละครอย่างง่ายๆ ที่ต้องเลือกหนึ่งใน 3 คลาส ที่เน้นการโจมตีระยะประชิด แล้วก็จะออกสำรวจโลกเปิดกว้างขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วย monster ภารกิจของปล้นและก็บอส ในด้าน gameplay นะคะก็จะเน้นไปที่การต่อสู้แบบ PvE เกมนี้จะเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ ถ้าสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะคะ เกม 9 MU Bloodblade เกมนี้เป็นเกม MMORPG Fantasy ที่ดื่มด่ำนะคะ ซึ่งก็จะมอบประสบการณ์การเล่นเกมที่เต็มไปด้วยภารกิจ การต่อสู้และก็การสำรวจให้กับผู้เล่น เกมนี้เชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะ ได้ผจญภัยสำรวจซากปรักหักพังโบราณเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดในตำนาน และก็ร่วมทีมกับผู้เล่นทั่วโลก ด้วยคลาสที่หลากหลายให้เลือก รวมถึง Warrior Mage และก็ Assassin เพื่อนๆสามารถเพลิดเพลินกับทักษะเฉพาะตัว และก็แอนิเมชันการต่อสู้ที่น่าทึ่ง กราฟิกเหมือนที่บอกไปข้างต้นนะคะว่าอลังการงานสร้างมากๆ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยค่ะ อันดับที่ 10 Dungeon and Eldritch เกมนี้เป็นเกม Action RPG MMORPG นะคะ ที่เราจะได้ลง dungeon มันๆ ภายในเกมนั้นจะให้เราได้รับบทเป็นอาชีพ Gladiator กันทั่วหล้า ซึ่งในด้านของตัว gameplay นะคะไม่มีอะไรยากซับซ้อน เพียงแค่เดินเดินตีตีๆหลบหลีกการโจมตีของศัตรูบ้าง หาไอเทมของสวมใส่พัฒนาตัวสู้บอสประจำฉากจบด่านอะไรประมาณนั้น ทั้งนี้ตัวเกมก็มีอะไรน่าดูน่าสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเลือก skill ระบบของสวมใส่และก็ option ดีๆ ที่เลือกใช้งานได้ตามใจชอบ การ combo skill ที่ง่าย สวยงามและก็สะใจ interface ที่ดูแล้วเข้าใจแม้ไม่มีระบบสอน รวมถึงฉาก cutscene เนื้อเรื่องนะคะ ที่พอให้เราได้อินไปด้วยนะ สาย MMORPG ไม่ควรพลาด ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เกมติดไม้ติดมือกลับไปเล่นกันในช่วงวันหยุดนี้นะ แล้วหากชื่นชอบให้แอดมินเอาเกมแนวนี้มาฝากเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ